ก็ได้เคสนะคะ เป็นผู้หญิงไทยอายุ 38 ปีนะคะ แล้วก็ สูง 155 นะคะ น้ำหนัก 67 นะคะ ปัญหาก็คืออยากลดน้ำหนักเพื่อเข้าพิธีแต่งงานนะคะ ตอนมหาลัยเนี่ยน้ำหนักปกตินะคะ 46 ไม่มีโรคประจำตัวนะคะ ทานอาหารโรงพยาบาลเป็นประจำนะคะ พวกข้าวราดแกง แล้วก็มื้อเย็นก็ไปทานนอกบ้านบ้าง สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งนะคะ กลางวันแล้วก็มื้อดึกกรณีอยู่เวรก็จะทานพวกข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ ชอบทานเนื้อสัตว์มากผักน้อยนะคะ เวลาทำงานเนี่ยมักจะง่วงจึงต้องดื่มชาไข่มุกทุกวัน วันละ1แก้วเป็นประจำนะคะ ออกกำลังกายบ้างด้วยการไปยิมนะคะ แล้วก็เข้า wellness ของโรงพยาบาลเนี่ยสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะ แล้วก็เริ่มทานคีโตมา เดือนละ2ครั้งนะคะ แล้วก็เริ่มทานคีโตมา6เดือนนะคะ น้ำหนักลดลงไป62แล้วนะคะ แต่ว่าเจาะเลือดครั้งสุดท้ายนะคะ คอเลสเตอรอลเนี่ย401นะคะ แล้วก็ LDL เนี่ย280นะคะ แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์เนี่ย167นะคะ ซึ่งทางกลุ่มเนี่ยค่ะ คิดว่าจะโค้ชเขานะคะในลักษณะของ OLE ก็คือ objective นะคะหนึ่งเลยเราต้องให้ knowledge เขาความรู้กับเขาก่อนนะคะ ในรูปแบบของการกินอาหารต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยค่ะเลือกทานคีโต แต่ว่ามันยังมีอาหารอีก หลายๆแบบที่ จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้นะคะ แล้วก็ให้สร้าง knowledge ของเขาให้เขารู้จักประเมินตนเองในภาวะสุขภาพว่าตอนนี้ภาวะสุขภาพของเขาเนี่ยอยู่ในระดับไหน นะคะ แล้วก็ knowledge ของที่อยากจะให้เขาเรียนรู้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ สุดท้ายเลยก็คือในเรื่องของการจัดการความเครียดนะคะ โดย การเพิ่ม skill ให้เขานะคะ เช่นการใช้ Tiny Habit นะคะ แล้วก็ ตัวผู้โค้ชเองก็จะต้องรู้ในเรื่องของ state of change ด้วย นะคะ ส่วนเรื่อง learning นะคะ ก็จะต้องให้ในเรื่องของ attitude ของเขานะคะ สร้างแรงจูงใจนะคะ แล้วก็นำ Tiny Habit มาใช้แล้วก็บวกในเรื่องของการปฏิบัตินะคะ แล้วก็ให้เขาใช้ในแอปพลิเคชันไทยสุขที่ กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ชื่นชมเขาเสริมพลังเขาอย่างต่อเนื่อง ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของ evaluation นะคะ ก็คือจะต้องขยายผลเขานะคะ ก็ติดตามผลเขาจากแอปพลิเคชันไทยสุขนะคะ แล้วก็เสริมพลังอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ อ๋อแล้วก็มีการหาแนวร่วม นะคะ หาแนวร่วมไม่ว่าจะเป็นแฟนเขาก็ได้ค่ะที่ว่า เขาอยากจะสวยอยากจะหุ่นดีเพื่อที่จะเป็นเจ้าสาวนะคะหรือว่าอาจจะ มี challenge ด้วยกัน2คนในการขยายผลค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคปรบมือให้สีน้ำเงินหน่อยเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งมาเดี๋ยว คนไข้ถามก่อนที่จะนั่นขอเคลียร์คำพูดนิดหนึ่ง learning experience หมายถึงว่าเรา จะให้ลูกค้าเนี่ย ได้ทำได้ลอง ได้รับรู้อะไรบ้าง learning experience อย่างท่านมาเนี่ยท่าน เอาถ้วยกาแฟตั้งแล้วเดินนี่เป็น learning experience ในเรื่องการทรงตัวนะฮะ เพราะ learning experience คือ อย่างเราฉายสไลด์ให้ดูนี่ก็เป็น learning experience นะ ให้เขาได้มีประสบการณ์อะไรบ้างเพื่อจะได้เรียนรู้ความรู้ที่เราอยากให้เขามีนะความหมายของคำว่า learning experience นะฮะ โอเคนะฮะทีนี้คนไข้ถาม ว่าจะให้หนูเปลี่ยนอาหาร หนูกำลังกินคีโตอยู่จะให้หนูเปลี่ยนไปกินยังไงล่ะคะ
ก็คือเหมือนที่บอกก็คือแนะนำรูปแบบอาหารอื่น
เอาหนูแนะนำหนูสักอย่างสิหนูอยากจะได้สักอย่างเดียวว่า หนูกินคีโตอยู่ทุกวันนี้มันก็ลงตัวอยู่แล้วจะให้หนูเปลี่ยนไปกินอะไร
Plant-based ก็อย่างเช่นกิน plant-based ที่กินพืช โปรตีนที่มาจากพืชเน้นกินพืช
เปลี่ยนไปกินอาหารพืชเป็นหลักแทนคีโต
ใช่ค่ะแกนคีโต
มีเหตุผลอะไรที่บังคับให้หนูเปลี่ยนไปกินพืชเป็นหลักไหมทำไมหนูถึงกินคีโตไม่ได้ล่ะเพราะว่าน้ำหนักหนูก็ลงดี
ในเรื่องของคอเลสเตอรอลของเขาที่สูงอยู่ค่ะ
โอเคนะฮะทีนี้ evaluation เมื่อกี้บอกว่าจะใช้ ไท
ไทยสุขแอปพลิเคชัน
ยสุขเป็นตัว evaluate นะโอเคนะครับโอเคเชิญก็ขอบคุณมากนะฮะ สีเหลืองสีเหลือง
ค่ะ
น่า <laughs>
ค่ะสีเหลืองนะคะ สีเหลืองจะได้ เป็นเคส hypertension ที่ได้รับยาอยู่ 3 ตัว BP ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ 138 88 ถ้าทางการแพทย์แล้วเราถือว่าอยู่ในระดับที่control แต่ว่าเคสเนี้ย เขาคนไข้มีtarget ต้องการเลิกยา นะคะ ต้องการหยุดยานะคะแล้วว่า สังเกตที่ไลฟ์สไตล์ของเขาเลยนะคะว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเนี่ยอันดับแรกเลยก็คือกิจกรรมทางกายน้อยมาก นะคะ อันนี้คือ coaching observe เอ้ย coaching ดูปัญหาเองก่อนนะคะ อันที่สองก็คือว่า timing ในการพักผ่อน แล้วก็ในเรื่องของอาหาร นะคะซึ่งเป็นปัญหา 3 อย่าง ทีนี้เรามาดูในด้านของ ORE นะคะ ในด้านของ skill ในด้านของเอ้ยโทษทีค่ะ ในด้านของการ knowledge ที่ให้ไปเนี่ยเบื้องต้นเราต้องให้ความรู้เรื่องโรคก่อน เรื่องโรคก่อนว่า สาเหตุของโรค hypertension เกิดจากอะไร นะคะ แล้วก็วิธีการรักษามีวิธีใดบ้าง วิธีโดยการใช้ยาแล้วก็ไม่ใช้ยา แต่ wellness เราก็ต้องลดยาถูกไหมคะ ทีนี้การลดยาเราก็จะมาเพิ่มในด้านของให้ความรู้เขาว่าถ้าการลดยาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของอาหาร นะคะ อาหารการออกกำลังกาย การจัดการความเครียดนะคะ การให้เวลาพักผ่อนกับตัวเอง ก็คือไลฟ์สไตล์ของเขาเลย ก็มาพูดถึงด้าน skill ของอาหารเนี่ยในกลุ่มอาหารที่สามารถลด hypertension ได้ ก็จะมีเรื่องอาหารของ vegan DASH อันนี้ก็คือให้ skill ในด้าน ของทักษะในการกิน แล้วก็ ให้เขามองเรื่องไลฟ์สไตล์ และ health lifestyle ของเขาปรับ health lifestyle ของเขาใหม่ก็คือมอง skill ในด้านของการวางแผนชีวิตตัวเองใหม่ ที่จะสามารถที่จะหนึ่งทำไงให้กินข้าวกินอาหารเช้าได้ พักผ่อนได้พอ นะคะ แล้วก็ ในด้านของ attitude เนี่ยก็คือสุดท้ายก็คือให้เขาเรียนรู้ในด้านของปรับทัศนคติไลฟ์สไตล์ของเขาอะค่ะ ว่าจะปรับทัศนปรับวิธีคิด คิดคิดถูกถ้าคิดดีชีวิตเปลี่ยนนะคะ ปรับวิถีชีวิตเขาใหม่ อย่างเช่นเมื่อวานที่ไก่บอกว่า ไก่ไลฟ์สไตล์ก็คล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ คือทำยังไงให้ตื่นเช้าขึ้น ถ้าตื่นเช้าขึ้นได้เนี่ยมันจะนอนเร็วขึ้น คือวิธีคิดมันจะเปลี่ยนไปเลยว่า target เราตื่นเช้าต้องตื่นเช้า เพราะฉะนั้นเราจะจัดการตัวเองให้นอนเร็วขึ้น เมื่อเราตื่นเช้าขึ้นเราก็จะมีเวลาช่วงเช้ามากขึ้น ในการรับอาหารเช้าในการจัดกิจวัตรประจำวันตัวเอง นะคะ แต่วิธีนี้เคสเนี้ยคงต้องทำ CBT มองแล้ว ว่าเขาจะจัดการปัญหาของเขาอะไรเป็นอันดับแรก เพราะปัญหาของเขามีทั้งไลฟ์สไตล์ มีทั้งอาหาร มีทั้งเรื่องของ กิจกรรมทางกายน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น learning experience ที่จะให้เขาเนี่ยก็คือหนึ่งในด้านของ health lifestyle ที่อยากให้เขา มีกิจกรรมขยับ กิจกรรมทางกายมากขึ้น อาจจะมี ติ่งกับ tiny habit เช่นเลือกมาสักเรื่องหนึ่งว่าทำยังไงให้ทุกหนึ่งชั่วโมง ปัญหาของเขาหลากหลายเนี่ยค่ะเขาเลือกมาสัก tiny สักเรื่องหนึ่งที่จะจัดการปัญหาของเขาได้สักเรื่องหนึ่งก่อน ให้เขาเลือก อย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องกิจกรรมทางกาย หรืออาจจะเป็นเรื่องอาหาร หรืออาจจะเป็นเรื่องการพักผ่อนก่อนนะคะว่าเขาจะทำอะไรแล้วก็จะเกี่ยวตะขอกับอะไร นะคะ อันนี้ก็คือต้องให้ผู้ Member เป็นผู้ให้ความเห็นกับเราและเราก็เป็นผู้ที่จะ coaching กับเขา ส่วนการวัดประเมินก็คือวัดกิจกรรมทางกายของเขาระดับรายวัน ร่วมกับระยะเวลาการและเวลาที่เขาได้พักผ่อน timing ของการพักผ่อนและประสิทธิภาพการนอน รวมทั้งการได้รับประทานอาหารเช้าเป็นหลักก่อนนะคะแล้วเมื่อเขาได้รับอาหารเช้าแล้วเนี่ยเขาจะสามารถที่จะลดมื้อกลางวันกลุ่มที่เป็นฟาสต์ฟู้ดลงน่าจะได้อยู่ อย่างน้อยให้เขารับอาหารเช้าให้ได้ก่อน ก็สุดท้ายก็ให้เขามีไทยสุข โปรแกรมนี้ขอลอกน้องกลุ่มหนึ่ง <laughs> นะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือ ให้เขา จบด้วยประเด็นให้เขาเล่าวิถีชีวิตที่เขาดำเนิน มา Tiny Tiny Habit มาว่าเขาประสบความสำเร็จในเรื่องใดบ้าง ก็ เฉลิมฉลอง celebrate ในเรื่องนั้นที่เขาทำได้ค่ะ แล้วค่อยต่อ Tiny Habit ต่อไปค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับปรบมือเขาหน่อยทีนี้เพิ่งเข้ามา
ค่ะ
เดี๋ยว คนไข้ถามว่าบอกว่าจะให้ผมมี ทักษะทางด้านอาหารทำไงผมถึงจะมีทักษะทางด้านอาหารมันเป็นยังไงอะทักษะทางด้านอาหาร
อาหารที่สามารถ วิจัยได้มีวิจัยรองรับแล้วว่าอาหารที่สามารถลดความดันได้เนี่ยจะเป็นกลุ่มอาหารที่ พืชผักเป็นหลัก
อ่าฮะ
ค่ะ
อันนั้นเป็นความรู้ที่คุณให้ผมมาแล้ว
ค่ะ
ผมได้ความรู้แล้วถ้าคุณมีวัตถุประสงค์ว่าจะให้ผมมีทักษะทางด้านอาหารด้วย ให้ทำไงผมมีความรู้แล้วว่าพืชอาหารพืชเป็นหลักดีทำไงผมจะมีทักษะทางด้านอาหาร
ก็ให้เข้าโปรแกรมในการเรียนรู้เรื่องฐานอาหาร ฐานอาหารว่าอาหารชนิดนี้ให้คุณค่าอะไร อาหารชนิดนี้ให้คุณค่าอะไร ในโปรแกรมอะไรที่ไม่ควรกิน ค่ะ
ตรงนี้ทักษะทางด้านอาหาร ก็ต้องการได้กินนะเป็นทักษะทางด้านอาหารการได้ทำนะฮะ
Cooking ค่ะใช่
ทักษะทางด้านภาษาก็ได้พูดถูกไหมได้พูดได้สื่อสารทักษะทางด้านอาหารก็ต้องได้กิน ได้ทำได้เลือกใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าคุณจะพัฒนาทักษะคุณต้อง การทำประสบการณ์เรียนรู้นะฮะแล้วก็ตั้งเป็น หน่วยย่อยขึ้นมาว่าเช่นให้เขาลองกิน
ค่ะ
ที่ wellness ของคุณอาจจะ
สัก2 อาทิตย์
ลองทำอาหารนี้มาให้เขาดูจานนึงเนี่ยลองกินดูอันนี้ก็เป็นทักษะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อาหารต้องได้กินได้ทำได้เลือก
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากฮะ
กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์
อ้าวเชิญกลุ่มต่อไปสีเขียว เอาไมโครโฟนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือของกลุ่มที่3เนี่ยผู้ป่วยหญิงไทย 50 ปีเป็นเบาหวานมา 10 ปี รักษายากิน 3 ตัว แต่ว่าไม่อยากใช้ยาฉีด ทีนี้ แต่อันนี้เนี่ยพอมองโจทย์ก่อนอันดับแรกเนี่ย คิดว่า ถ้าเกิดว่าของคนนี้จริงๆแล้วรักษามานานแล้วน้ำตาลยังสูงมาก แล้วน้ำหนักลดลงหวบๆคนนี้เขา fulfill indication ที่จะต้องใช้ยาฉีด เพราะว่ามันมีภาวะที่ตับอ่อนมันล้มเหลว ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเรื่องของพฤติกรรมอาจจะไม่นี่อาจจะต้องคุยกันอีกแบบในแง่ของ encourage ว่าเฮ้ยจริงๆยาฉีดมันไม่ได้ใช้ตลอดชีวิตนะ ให้ตับอ่อนคุณได้พักก่อน แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากัน แต่อันนี้คือเตือนไว้ว่าบางทีมันไม่ใช่หมายความว่าการจัดการพฤติกรรมเนี่ยมันจะทำได้ในทุกๆช่วงของโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบตัวโรคของเขาอ่ะยังอยู่ในที่แบบ ก็ไลฟ์สไตล์เขายังไม่โอเค น้ำหนักก็ยังคงตัวหรือว่าพุ่งพรวดพรวด น้ำตาลก็ยังสูงปรี๊ด คนนี้ยังไม่ได้มีสัญญาณว่าตับอ่อนจะพังเดี๋ยวนี้ เพราะงั้นก็คือว่าเรื่องของยาฉีดเนี่ยจริงๆอาจจะยังไม่เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายิ่งกลุ่มแบบนี้เนี่ยยิ่งเราเพิ่มยาฉีดไปโดยที่เขายังกินไม่บรรยะบรรยังเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเขาก็จะยิ่งอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น น้ำหนักน้ำตาลอาจจะลง แต่ว่าผลทางสุขภาพไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ก็คือว่าเขาก็จะยิ่งอ้วนกว่าเก่า เพราะงั้นก็คือว่าอันนี้เรา assume มาว่าโจทย์ สมมุติว่าของคนคนนี้ตัดปัญหาเรื่องว่า เป็นโรคที่ต้องถึงขั้นที่ต้องใช้ยาฉีดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ของคนนี้นี่เป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นกลุ่มที่ไลฟ์สไตล์ยังไม่ได้ถูกปรับเท่าที่ควร ตอนนี้เราก็มาดูกันว่า objective ของคนนี้เนี่ยเป็นยังไง คนนี้เนี่ยจริงๆจ่อว่าจะได้ใช้ยาฉีดอยู่แล้ว แต่ว่าเขาอยากจะขอว่าต้องลดยาเบาหวานด้วย ซึ่ง ก็คุยกันในกลุ่มว่าดูเหมือนโจทย์จะมีทั้งโจทย์เล็กโจทย์ใหญ่ แต่พอเรามองโจทย์รวมๆ ในโจทย์ไม่ได้ให้มา แต่ว่าเราอนุมานเอาเองว่า ผู้ป่วยรายนี้ก็น่าจะน้ำหนักตัวเกิน ค่ะ จากครูอย่างหนึ่งที่อาจารย์ก็บอกด้วยว่าตอนนี้ลดลงแล้ว แสดงว่าเมื่อก่อนเขาคงต้องเกินมากเหมือนกัน กับอีกอย่างก็คือเป็นเบาหวานมา 10 ปีด้วยใช้ยากิน ถ้าเกิดว่าใช้ยากินก็แสดงว่าน่าจะเป็นพวกชนิดที่ 2 ไม่น่าจะเป็นพวกชนิดที่ 1 ก็คิดว่าของคนนี้เนี่ยก็น่าจะมีน้ำหนักตัวที่เกิน ความรู้ใหม่ตอนช่วงหลังเราทราบว่า คนอ้วนที่เป็นเบาหวาน ถ้าหายอ้วนหายจากเบาหวานได้หายคือหายแบบไม่เป็นโรคเลย เมื่อก่อนเราจะเชื่อว่าเบาหวานเนี่ยหายไม่ได้ แต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยมันมีวิจัยรองรับแล้วว่าถ้าเกิดว่าหายอ้วนได้เบาหวานหายได้จริง เพราะงั้นก็คือว่าก่อนอื่น objective เนี่ย knowledge ที่เราจะต้องให้เขาก่อนเลย เพราะเขาเป็นเบาหวานมา 10 ปีเนี่ยองค์ความรู้เมื่อ 10 ปีก่อนเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานและเป็นตาบาปไปชั่วชีวิต คุณเป็นเบาหวาน คุณเป็นความดัน คุณต้องเป็นไปตลอดชีวิต knowledge ข้อนี้ต้องเป็น knowledge ที่ต้องให้เขาก่อน เพื่อที่เขาจะได้มีกำลังใจว่าเฮ้ยฉันปลดพันธนาการนี้ได้นะ ขอแค่ฉันหายอ้วน คือโจทย์มันจะเหลือข้อเดียวเลยคือหายอ้วน ถ้าสมมุติว่าไม่งั้นก็จะบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวฉันต้องลดน้ำตาล ฉันต้องลดไขมัน ฉันต้องลดความดัน คือโจทย์มันจะเยอะไปหมด แต่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บโจทย์มันจะเหลือข้อเดียวเลยคือ คุณลดน้ำหนัก คุณโฟกัสที่เรื่องว่าคุณจะลดน้ำหนัก แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะตามลงมาดีหมดเลย เสร็จแล้ว objective ของเราก็คือเราให้ความรู้ว่าจริงๆเขาจัดการเรื่องนี้ได้ skill ที่จะให้ เรื่องเจตคติจริง ๆ ตรงนี้มันเป็นเจตคติด้วยเนาะเรื่องหมายถึงว่าเขามีกำลังใจว่าเออเนี่ยถ้าขอแค่เขาหายอ้วนเถอะโรคต่างๆ มันจะไปพร้อมกับน้ำหนักตัวเขาเลย แล้วเราก็ดูว่าเอ๊ะ skill เนี่ยจะยังไงบ้างจริง ๆ ของคนนี้เนี่ยเขามีทรัพยากรเดิมของเขาเนื่องจากว่าเขาเป็นแม่ครัว เพราะงั้นก็คือเขาน่าจะมี ฝีมือในการที่จะรังสรรค์อาหารให้มันกินได้ คือถ้าเกิดว่าเป็นบางคนที่ไม่มีทักษะเองเลยก็คือต้องพึ่งพาคนอื่นเนาะอันนี้ก็คือว่าเขาพึ่งพาตัวเขาเองได้ อาจจะต้องมาดูว่าเดิมเนี่ยเขาทำอาหารประเภทไหนยังไงลักษณะการใช้ชีวิตก็ต้องมาวิเคราะห์ร่วมกัน พอวิเคราะห์ร่วมกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ในส่วนของlearning experience เนี่ยบางที อาจจะลองเสนอเขาคือหลักๆเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่า concept มันก็มีแค่ว่า ควบคุมอาหารออกกำลังกาย จัดการความเครียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้มันเป็น basic ที่ทุกๆคนก็ต้องจัดการ แต่ทีนี้เราก็มาดูว่า ปัจจุบันที่เขามีอยู่เนี่ยอะไรที่มันโอเคแล้ว อะไรที่มันยังจะพัฒนาเพิ่มได้อีก ทีนี้ ก็ของคนนี้เนี่ยบางทีก็อาจจะดูแล้วเราอาจจะเลือกที่มันง่ายๆ ลองนำเสนอว่าเขาโอเคกับสูตรไหน เพราะมันมีหลายสูตรมาก แต่ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยมองว่า เรื่องของสูตร ที่เป็น guideline ของแคนาดานะคะที่ว่าเป็น ผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่ง ที่จะเป็นแบบว่าโปรตีนหนึ่งส่วน แล้วก็เป็นแบบพวก grain อีกหนึ่งส่วน แล้วก็จะเป็นแบบเป็นผักใบอีกสองส่วน อันนี้เนี่ยมันดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่าย แล้วก็คือว่าเนื่องจากตัวเขาเป็นแม่ครัวเนี่ยเขาก็ยังมีอิสระในการที่จะหลากหลาย ว่าเขาจะรังสรรค์สิ่งที่เขากิน เนี่ยในหนึ่งส่วนคือ grain เนี่ยเขาก็ต้องไปหามาอยู่แล้ว แต่ว่าในส่วนของกับข้าวที่เขาอยากกินเขาก็ยังสามารถทำได้ แต่ว่าเขาจะต้องแบบว่ากินผักใบให้มันเยอะขึ้นนะ เป็นสองเท่าของอันนี้คุณอยากกินเท่าไหร่ ถ้าคุณกินไหวคุณกินเลย คุณอยากจะกิน grain และกับข้าวเป็นชาม แต่ว่าผักคุณต้องกินสองชามนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณกินลง <laughs> คุณก็กินไปเลย ซึ่งก็คือว่าอ่ะอันนี้แต่ เราเชื่อว่ากระเพาะคนเราเนี่ยมันจุได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ แล้วพอมันอยู่ในอัตราส่วนเนี้ยมันก็ น่าจะต้องค่อยๆลดลงกันลงมาเอง ทีนี้ เบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะคุยกันก่อนว่าเขาคิดว่าอันไหนมันง่ายกว่ากันสำหรับเขาเกี่ยวกับเรื่องว่าเราจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องอาหารก่อน หรือเราจะจัดการเกี่ยวกับพวกเรื่อง physical activity ก่อน ก็ต้องมาดู ถ้าเกิดว่า physical activity เนี่ยนอกจากงานแม่ครัวของเขาเนี่ยเขายัง ทำนาหรือว่าอะไรแบบนี้ที่บ้านด้วยเนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ได้ไปเสริมตรงนั้น ถ้าเขาแบบเหนื่อยมากแล้วก็ต้องมาดูแต่เรื่องอาหาร แต่ถ้าเกิดว่า
การประเมินผลนะฮะ
ไปเรื่องของการประเมินผลนะคะของการประเมินผลเนี่ย เราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของน้ำหนักตัว คือเราก็ดูไปที่น้ำหนักตัวเลยเพราะเราโฟกัสที่เรื่องน้ำหนักตัวละทีนี้เรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยเราก็คาดหวังไว้ว่าถ้าทำอย่างเข้มข้นตั้งใจจริงๆ มันควรจะต้องลงประมาณสัปดาห์ละ 0.5 ถึง 1 กิโล แปลว่าเดือนหนึ่งมันก็ควรจะได้ประมาณสัก 2 ถึง 4 กิโล แบบจริงจัง
ก็คือใช้น้ำหนักตัวเป็น focus point ในการประเมินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็อาจจะ ติดตาม ค่ะ
โอเคฮะขอบคุณมากเอาปรบมือให้
ขอบคุณค่ะ
กลุ่มสีเขียวหน่อย ทีนี้ เมื่อกี้เป็นตัวอย่างนะฮะคือเวลาที่เราจะให้ความรู้นะฮะให้เจาะไปเป็นรายคนเลยอย่างคนนี้เขาบอกว่า ประเด็นความรู้คือประเด็นที่หนึ่งเบาหวานเนี่ยหายได้นะ อันนี้คือเราเจาะความรู้เป็นประเด็นเล็ก ๆ หรือประเด็นที่สองอย่างที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ ยาฉีดไม่ได้เป็นสิ่งที่เลวร้ายนะมันขึ้นอยู่กับโรคเรากำลังอยู่ตรงไหนนี่ก็เป็นประเด็นความรู้นะฮะ เวลาที่วางกลางวัตถุประสงค์จะให้ความรู้เนี่ย เราเจาะไปหรืออย่างเช่น เจ้าสาวเมื่อกี้ การให้ความรู้คือเราจะเปลี่ยนอาหารเขาต้องให้ความรู้ว่า คีโตลดน้ำหนักได้จริงแต่มันทำให้คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น ซึ่งไปทำให้เป็นโรคอันนี้คือเจาะประเด็นความรู้สำหรับรายนี้ไม่ต้องเยอะเรื่อง 2-3 เรื่องแค่นั้นเองนะฮะ ส่วน evaluation อยากจะให้ไฮไลท์ตัวชี้วัดที่จะใช้สำหรับคนนั้น นะฮะ ไม่งั้นมันเขาก็ไม่รู้เขาจะประเมินตัวเขาเองยังไงทีนี้เราเหลือเวลา10 นาทีเราจะสรุปเรื่องที่เรียนมาผ่านการเล่นเกม กดทุกคนมีกริ่งนะฮะ ทุกกลุ่มมีกริ่งเอาใจกริ่ง10 นาทีนี้ได้หลายข้ออยู่นะฮะ จะฉายคำถามขึ้นจอนะ กลุ่มที่กดกริ่งก่อน ได้สิทธิ์ตอบ ตอบผิดติดลบนะ แล้วถ้ากดกริ่งก่อนคำถามขึ้นต้องตอบเลยโดยไม่เห็นคำถาม แล้วถ้าผิดติดลบ เพราะฉะนั้นกดกริ่งล่วงหน้าไม่ได้โอกาสติดลบมากนะฮะ ทุกคนหันหน้ามองกระดานจะได้ไม่เมื่อยคอนะฮะ โอเค พร้อมคำถามที่หนึ่ง อะไรที่หลักฐานวิทยาศาสตร์บอกว่า ไม่ได้ผลในการลดน้ำหนัก 1. การดื้อต่ออินซูลิน 2. การใช้ชีวิตตามตะวัน 3. บักเตรีในลำไส้ กลุ่มไหนกดก่อน อ้าวสีเขียวกดก่อนไอ้สีเขียวมีสิทธิ์ตอบตอบผิดติดลบนะ
D dog ค่ะ
ดีดอก การใช้สารทดแทนความหวานแทนน้ำตาลในเครื่องดื่ม เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ งานวิจัยการใช้สารทดแทนความหวานในเครื่องดื่มลดความอ้วนไม่ได้นะ ไม่ใครข้อก่อนได้ตอบก่อน เอาไม่ต้องรอผมอ่านจบ อ่านเองแต่ผมก็อ่านช่วยคนที่ โอเคพร้อมนะ คำถามที่สอง นายสองคมอายุ50 ปีวิ่งสายพานและเจ็บหน้าอก พอหยุด1 นาทีหายไป วันนี้นายสองคมควรทำอย่างไร ไปโรงพยาบาลทันทีออกกำลังกายต่อไปเมื่อแน่นก็ผ่อน แล้วเมื่อว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยไป ทำพินัยกรรม สีส้มได้สิทธิ์ตอบก่อน
ไปโรงบาลทันที
ไปโรงพยาบาลทันทีเป็นคำตอบที่ผิดครับ เดี๋ยวเอากลุ่มไหน เอาสีเหลืองได้สิทธิ์ตอบ
ค่ะให้แอสไพรินก่อนค่ะแล้วก็ไปโรงพยาบาล
เขียวแอสไพรินก่อนแล้วไปโรงพยาบาลเป็นคำตอบที่ผิดครับ สีคือกรรมการแพรวเป็นคนจับว่าใครกดก่อนใช่ไหมสีเขียวได้สิทธิ์
บีบอยแล้วกัน
เข้าบีนะออกกำลังกายต่อไปเมื่อแน่นก็ผ่อนว่างเมื่อไหร่ค่อยไปโรงพยาบาลเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าคนไข้นี่เป็น stable angina นะเจ็บหน้าอกแบบไม่ด่วนเขาต้องออกกำลังกายทุกวัน ว่างเมื่อไหร่ค่อยไปสืบค้นว่าโรคมันเป็นมากแค่ไหนนะฮะ พร้อม ข้อต่อไป เป็นการจับคู่นะระวังให้ดีนะจับคู่ต้องจับให้หมดนะจับผิดที่เดียวตกเลย ทฤษฎีขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง Stage of Change Model ให้จับคู่ข้างบนกับคู่ข้างล่างให้เข้ากัน ผิดที่เดียวตกเลย ทุกข้อ ต้องจับคู่ให้ได้ทุกข้อ อ้าวสีน้ำเงินได้สิทธิ์ตอบก่อนอ้าวจับมา
1B 2C 3D 4A
เดี๋ยวนะหนึ่งคู่กับ B คือยังไม่สนใจให้ความรู้สองสนใจให้ เชียร์สามขั้นตัดสินใจให้ สามเรื่องอันไหนนะคู่อันไหนนะ
3D 3D dog
D dog ให้ทางเลือก พอถึงขั้นลงมือทำให้
4A
A เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับโอเค
อาจารย์แฟมเมดมาเองค่ะ
ฮะ <laughs> เอาข้อต่อไปพร้อมนะ บอกวิธีป้องกันอัมพาตมา3วิธี ดูให้ดีนะกินอย่างไรดื่มอย่างไรนอนอย่างไร ล็อกมาเรียบร้อยแล้ว สีเขียวได้สิทธิ์ตอบ
ก็ กิน plant-based
กินอาหาร plant based
plant-based แล้วก็ ลดเกลือ ค่ะ
โอเค
กินเกลือน้อยดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักค่ะแล้วก็ นอน
ดื่มน้ำเปล่านี่มีประเด็นอื่นอีกไหมนอกจากดื่มน้ำเปล่าแล้วคือทุกคนก็ดื่มน้ำเปล่าเหมือนกันหมดแหละ
หมายถึงว่า
มีประเด็นอะไรที่จะป้องกันอัมพาตไหม
ดื่มให้เพียงพอค่ะ
ดื่มให้เพียงพอโอเค
ดื่มให้เพียงพอ จริงๆจริงๆควรจะ คือถ้าหมอไตเขาจะแนะนำว่าให้ดื่มให้ได้จนฉี่ออกมาได้2 ลิตรอะค่ะก็แปลว่าถ้าเกิดว่าวันนั้นเสียเหงื่อเยอะก็ต้องกินเข้าไป2 ลิตรบวกเหงื่อ
โอเค
แล้วก็
นอนอย่างไร
เป็นไปได้นี่ก็คือควรจะนอน ตามตะวันนะคะหมายถึงว่าก็คือว่าตะวันตกดินไม่นานก็ควรได้นอนแล้วก็ควรหมายถึงว่าตะวันคือถ้าเกิดว่านอนตาม circadian rhythm ของที่ที่ตัวเองอยู่อะแล้วก็เป็นตามช่วงเวลาเดิมๆอะจะดีถ้าเกิดว่าได้ตั้งแต่แบบว่า6 ถึง 8หรือ10 ชั่วโมงได้อันนี้ก็โอเคแต่ว่าอาจจะยืดหยุ่นได้
โอเค นอนตามตะวันนอนไม่พอเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับนะฮะ กินอาหาร plant based ดื่มน้ำให้พอไม่ให้ขาดน้ำเพราะการขาดน้ำเป็นต้นเหตุของอัมพาตนอนให้พอเพราะการอดนอนเป็นต้นเหตุของ อัมพาตนะฮะเป็นต้นเหตุของ acute stroke นะฮะเป็นตัวเหนี่ยวไกนะฮะการอดนอนการขาดน้ำ เป็นตัวเหนี่ยวไกให้เกิด acute stroke เอาข้อต่อไป ข้อนี้ยากนะใจเย็นนะ หากให้คนไขมันในเลือดสูงที่มีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจขาดเลือด เช่นความดันสูงด้วยสูบบุหรี่ด้วยเอาคนแบบนี้มา100 คน ให้กินยาลดไขมัน5 ปี จะมีโอกาสเกิดหัวใจขาดเลือดน้อยลงกว่าคนไม่กินยา กี่คนกี่เปอร์เซ็นต์นะพูดง่ายๆแล้วกันนะพูดง่ายๆว่ายาลดไขมันกินอยู่5 ปีเนี่ย จะได้ประโยชน์กี่คนใน100 คนที่กินยาอยู่5 ปีเนี่ยถ้าเทียบกับคนที่เขาไม่กินเลย ต้องใช้การเดา โอเค
25 คนค่ะ
เท่าไหร่นะฮะ
25 ข้อ 1ข้อ A
25 คนเป็นคำตอบที่ผิดครับ ในชีวิตบางอย่างต้องเดา10 คนเป็นคำตอบที่ผิดครับ 5 คนเป็นคำตอบที่ผิดครับ1 คนเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ <laughs> ได้ชัยชนะจากการเป็นคนใจเย็น ข้อสุดท้าย อันไหนเป็น CBT Cognitive Behavior Therapy พร้อมแล้วกด เอาใครได้สิทธิ์ก่อน กลุ่มสีส้มได้สิทธิ์ก่อนตอบข้อ สังเกตความคิดจับสาระสอบสวนความคิดด้วยตรรกะพิสูจน์ให้เห็นทิ้งความคิดเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วครับ